สวัสดีครับวันนี้ศิลปะคาบเชือกเราก็อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเหมือนเดิมเห็นน้อง ที่เป็นนักแสดงโขนสมัครเล่นใช้คำนี้ก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่าด้วยระดับฝีมือในอนาคตเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพแน่ๆน้องคนนี้เป็นเด็กหนุ่ม นะครับหนุ่มน้อยเลยด้วยแต่มีหัวใจที่รักในศิลปะการแสดงโขนมาก นะครับ จากคลิปที่ผมดูเนี่ยน้องเขาเล่นฉุยฉายทศกัณฐ์ ความแพรวพราวลีลากระบวนการร่ายรำนี่แบบ ปะประทับใจมาก นะครับ ก็เลยต้องมาวันนี้เพราะได้ข่าวว่าน้องเขาจะมาแสดงโขนที่ศูนย์วัฒนธรรม เราเลยตามมาดู นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าน้องคนนี้เป็นใคร แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงชอบที่อยากจะเล่นโขนแล้วไม่รู้วันนี้เขาจะเล่นเป็นตัวยักษ์ตัวลิงด้วย นะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเล่นได้ทั้งสองตัวด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับแต่ก่อนอื่น อย่าลืม กดติดตาม อย่าลืม Subscribe อย่าลืมเคาะระฆังสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วที่สำคัญผมยังรอสปอนเซอร์ใจดีอยู่นะครับมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องที่ผมบอกเนี่ย เป็นใคร แล้วจะมีฝีไม้ลายมือยังไงวันนี้เราจะเกาะติดเขาแบบเต็มๆเลยนะครับเกาะกันแบบ หลังชนหลังเลยมา เดี๋ยวตามผมไปโอ้โหแต่บรรยากาศน่านอนมากเลยโอ้โห เอาแมสแมสแมส เออมาไปครับ อยู่ทางไหนวะซ้ายหรือขวาเดี๋ยวเราไปทางนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พบกับรายการศิลปะคาบเชือกอ่า
การศิลปะ
นะครับนี่วันนี้พิเศษสุดๆเลยผมอยู่กับหนุ่มน้อย ผู้ซึ่งมีใจรักในศิลปะการแสดงโขนต่ำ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 เลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องมาทำความรู้จักกับน้องสักนิดนึงนะครับว่าน้องเป็นใครมาจากไหนทำอะไรแล้วทำไมถึงมาเต้นโขน นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายศิวพงษ์พึ่งสายยันชื่อเล่นชื่อพีคครับ
น้องพีค
ใช่ครับ
อ๋อน้องพีคนะครับ น้องพีคเรียนโรงเรียนอะไร
ผมเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
อ๋อเซนคาเบียนเซนคาเบียนนี่เออ อยู่แถวไหนครับ
สามเสนครับ
อ๋อสามเสนเซ็นทะเบียนสามเสน น้องพีคครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าน้องพีคชอบโขนมาก ทำไมน้องพีคชอบโขน
เพราะว่าผม เริ่มต้นมาจากที่แม่ผมเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้คลอดผมนะครับ
อ๋ออ๋อแล้ว
เขาไปดู
แม่ยังไม่ได้คลอดเราใช่ไหม
ยังไม่ได้คลอด
โอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเรื่องมันยาวแล้ว ว่ามาลูก
แล้วแม่ผมก็ไปดูจองถนนครับ ไปดูโขนพระราชทาน
ไปดูการแสดงโขนชุดจองถนนอ๋อโอเคอ่ะต่อเลยครับแล้วคลอดยังคลอดยัง
จองถนน แล้ว
ยังยังไม่คลอดยังไม่คลอดโอเค
อ๋อยังไม่คลอดครับ แล้วเขาก็ซื้อซีดีกลับมาครับ
แม่ซื้อซีดีกลับมา
แล้วผมโตได้สัก สองสามขวบ
อันนี้คลอดยัง
คลอดแล้วครับ
คลอดแล้วโอเค
แล้วผมก็เอ้ยไม่มีอะไรดูอยากเปิดหนังแต่หนังซีดีก็หายหมดแล้วผมก็ไปเห็นซีดีนี้มันตั้งอยู่หน้าทีวี
อื
ผมว่าเฮ้ย
ม
อะไรอ่ะก็เลยลองเปิดดูผมดูไปจน
ตอนนั้นกี่ขวบ
สองขวบค่ะ
สองขวบ ก่อนหนูจะเกิดแม่มาดูจองถนนมาดูโขนชุดจองถนน
ใช่ครับ
ซื้อซีดีมา แม่ก็วางทิ้งไว้หน้าทีวีหนูเกิดแล้วใช่ไหมพอหนูเกิดปุ๊บ
ใช่ครับ
กี่ขวบนะ
สองขวบ
สองขวบ
ผมก็มาเปิดซีดีนี้ดู
อ่าเอาซีดีอันนั้นมาแล้วไงต่อครับ
เล่นครับ ผมก็ดูดูไปมันจะมี ถึงตอนที่ทศกัณฐ์ออกตรวจพลครับ
อ๋อ
ตรวจพลแล้วก็จะมีพวกสิบลบสิบลดสิบขุน
สิบขุนสิบรถ
ใช่ครับ
เป็นพญายักษ์
ผมก็แบบเฮ้ย
อ่าเป็นโอรสเป็นโอรสของทศกัณฐ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นลูกทศกัณฐ์
ผมก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเท่อะ
เออ
เฮ้ยอยากเป็นมั่ง
เออ
ผมก็เลยเอาหนังสือพิมพ์
ตอนนั้นกี่ขวบ
สองขวบครับ
สองขวบโอเคต่อครับต่อต่อ
เอาหนังสือพิมพ์มาม้วนๆเลยเป็นยาวๆแล้วก็เอามาลำครับ
อ่า เป็นอะไร เอามาม้วนเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นสอนหรืออ๋อเป็นกระบองเอาหนังสือพิมพ์มาม้วนเป็นกระบองยาวๆ
เอามาม้วนเป็นกระบองยาวๆใช่ครับ
ต่อครับต่อต่อ
ผมก็ลำลำไป
อ่า
แล้ว ผ่านมาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ย่าผมก็พาไปวัดตอนนั้นจะไปทำบุญ
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงระนาดเล่นเพลงเชิดครับ
อืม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 
ก็อ้าว รู้เลยเพลงนี้ เต้นมันอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อเราจำเพลงได้จากในซีดี
ใช่
อ่า
ผมก็เต้นมันเลย
โอ้เต้นเลย
อาจจะคิดว่าเต้นแอบๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมเต้นกลางที่เขาจอดจอดรถกันเลยครับ
กลางลานจอดรถเลยเต้นเลย
ใช่ครับ เต้นเลย
โอ้โห เอามันละเอาต่อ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 
ก็เต้นเต้นเต้นแล้ว เหมือนพ่อแม่เนี่ยเขาก็คิดว่าเราชอบ
อืมพ่อแม่เห็นแล้ว
ใช่
รู้เลยว่าน้องพีคเนี่ยชอบโขนมาก
ชอบ ใช่ครับ
อ่า
แล้วเขาก็เลยพาไป พาผมไปดูโขนพระราชทานเรื่อยๆเรื่อยๆพวกชุดนาคบาทพรหมาส
อื ม อ่าก็คือพามาดูทุกปีทุกปีทุกปีเออ
สื่อบนฟ้าถูกครับ แล้วผมก็ชอบแล้วก็
ชอบเลย
ทีนี้ในโรงเรียนเซนทะเบียนเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องโขน
อืมโรงเรียนสนับสนุนด้วย
ก็จะมี ก็จะมีชมรมโขนครับ
มีชมรมโขน
ผมก็ไปเรียน
ก็ไปฝึกอีก
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกว่าครั้งแรกที่ผมจะเล่นน่าจะเล่นเป็น ลิงครับ
อ้าว ก็เราชอบยักษ์ทำไมไปเรียนลิงอ่ะ
ตอนนั้นครูครูเขายักษ์มีแล้วเขาก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้บอก
อ๋อเราไม่ได้บอกว่าเราชอบยักษ์เขาก็เลยเห็นตัวเล็กๆไง
ใช่ ใช่แต่ตอน
เขาก็เลยให้มันลงลิง
ตอนไปซ้อมรอบแรกเขาถามผมว่า ผมชอบตัวอะไรผมก็บอกอ๋อผมชอบสัสเดชะครับ
นี่เป็นไงพญายักษ์ใหญ่เลยสัสเดชะ
แล้วเขาก็บอกว่า
หนึ่งพันหน้าสองพันมืออ่า
สองพันมือ แล้วเขาก็บอกว่านี่นี่ลำอันนี้เลยเป็นสัสเดชะ
อืม
ผมก็ไปเมื่อเอ่ยเมื่อนั้นองค์ท้าวทศศรีผมก็งงว่ามันสัสเดชะเหรอ
อืมอืมอืม
ก็มันท้าวทศศรีนะ
เออทศศรีคือทศกัณฐ์
แล้วมัน ใช่ครับ
แม่
ผมก็ แปลกๆนะ
เออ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 
แล้วผมก็ซ้อมซ้อมซ้อมแต่อยู่ดีๆพอแสดงจริงขึ้นมาให้ผมไปเล่นลิง
อ๋อ
ไปเล่นลิงลบซะงั้น
โมเอ้
แล้วก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยครับซ้อมรอบเดียวแล้วก็ไปเล่นเลย
ย ไปได้เลยใช่ไหม
ยกยกยกลบอ่ะเราก็
อ่าอ่าเออเออเออแทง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 เข้าไปใช่ไหมเออ
ผมก็เล่นได้อยู่เป็นนิลพัฒน์
อืม
หนุมานแล้วก็นิลนนท์ครับ
อืมโอ้นี่เล่นมาหลายตัวเนี่ยพญาวานรทั้งนั้นเลย
แล้วก็ผมก็จะมีผ้าโขนมั่งครับ
เออ ภาคโขนแล้วตอนเนี้ย มาฝึกจริงจังเนี่ย ที่ไหน
ตอนนี้มาฝึกจริงจังที่เอกชนการละคร
อ๋อคณะนี่เลยเอกชนการละครอันนี้คือเหตุผลหนึ่งครับที่วันนี้เนี่ย เรามาที่นี่แล้วมาขอสัมภาษณ์น้องพีคนะครับเพราะว่าน้องพีคเนี่ยเขาฝึกโขนอยู่คณะเอกชนการละครซึ่งเป็นคณะที่มีเยาวชนน้องๆนะครับมีทักษะการแสดงโขนนะครับทีมนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับน้องพีคครับฝึกโขนคณะเอกชนการละครเนี่ยฝึกเป็นตัว
ยักษ์ครับผม
เป็นตัวยักษ์สมใจเราแล้วเราได้เล่นยักษ์แล้ว
แล้วก็ผมก็จะมีเรียน private ด้วยครับ
อ๋อมีเรียน private ด้วยก็คือไปฝึกต่อที่บ้านไหม
ก็ ใช่ครับ
เออแสดงว่า
อย่าง ที่ครูลีโอให้การบ้านเด็กๆไปว่าให้ไปรำแม่ท่าแล้วก็ส่งกันบ้านส่งกันบ้านส่งบ้าน
อืม
ผมก็จะมีเรียนกับครูบาสครับ
อ๋อเรียกว่าครูบาสด้วย
ใช่ครับแล้วก็ครูเบิร์ตด้วยครับ
ครูบาสครูเบิร์ตอุ้ยนี่เรียนกับศิลปินเบอร์ต้นๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่า
นะครับ
แม่เนี่ยเขา เขาเขาเห็นว่าเราชอบ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยแบบเอองั้นลองเล่นสองตัวก่อนไหม
อืมอืม
เขาก็ลองให้อ่าผมมาเรียนยักษ์กับครูลีโอครูตีครูบาสและลิงเนี่ยก็ไปเรียนกับครูเบิร์ต
อ่าอ่า อ่าเรียนกับครูเบิร์ตนะครับครูเบิร์ตนี่พญาวานร เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวห้าวเลยนะ
ใช่ครับผม
ครูบาสนี่ก็โอ้โหอย่างเท่เลยนะนี่ได้ได้แต่ระดับเทพๆทั้งนั้นเลยนะเราเนี่ยเออวันนี้น้องพีคแสดงเป็นตัวอะไร
แล้วก็ เป็นตัวพญายักษ์เหมือนกัน
เป็นพญายักษ์อีกแล้ว
แต่ยศไม่เท่าทศกัณฐ์
ยศไม่เท่าทศกัณฐ์ด้วย
เขาเป็นแค่รอง
เป็นรองเป็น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 อะไรอะรองอะไรอะ
เป็นมหาอุปราชของเมืองลงกาเลยครับผม
อ๋อ ถ้ามหาอุปราชเมืองลงกาต้องหนีไม่พ้นตัวละครตัวนี้ครับ กุมผักกันอ่า
กุมภการ
อ๋อน้องพีคเล่นเป็นกุมภกันแล้ววันนี้
ใช่
แสดงในตอนอะไรครับ
สุครีถอนต้นหลังครับผมโดนลุมคนเดียวเลย
สุครีพถอนต้นลางก็คืออ๋อพญาลิงลุมกุมภกัน
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ก็ได้เห็นน้องพีคโชว์ฝีมือการไล่รำโขนในตัวกุมภกันตอนรบกับ
สุครีถอนต้นหลังครับ
สุครีพกับ
ครับหนุมาน
หนุมานและองคตโอ้โห
องคต
เป็นไงครับ แค่พูดแค่เล่ามาเกินๆนี่ก็สนุกแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูน้องพีคกันนะครับว่าการแสดงโขนของน้องพีคเป็นยังไงบทบาทกุมภกันเป็นยังไงนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมมากเดี๋ยวครูจอมตามไปดูนะครับเดี๋ยวน้องพีคไปแต่งตัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวน้องพีคไปแต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูน้องพีคแต่งตัวด้วยนะครับไปดูการแสดงด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าฝีไม้ลายมือของหนุ่มน้อยคนนี้เป็นยังไงตามไปดูครับในศิลปะคาบ
ครับ
เชือก
ศิลปะคาบเชือก
ครับผม เป็นไงบ้างครับกับน้องพีค นะครับผู้ซึ่งมีหัวใจรักในศิลปะการแสดงโขนน้องเขาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามผมด้วยฝากแชร์ด้วยฝาก Subscribe และ เคาะระฆังให้ผมด้วยนะครับถ้ามีโอกาสน้องเขาแสดงอีกผมจะตามไปแล้วก็ไปเกาะติดความเป็น เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักในการแสดงโขนนะครับแล้วก็จะนำมาให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมมีความสุขไปกับน้องๆด้วยเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากด้วยรายการศิลปะคาบเชือกครับผมวันนี้ อากาศดีครับเดี๋ยวขอนั่งเล่นสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วไงก็ลากันแค่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ เอออู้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 
ศิลปะคาบเชือก